สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในวันนี้เราจะไป ที่แรกของคริสต์มาสนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปที่ภูเขาหิมะนะครับก่อนนิดนึง เพราะว่า มันมี กลุ่มคนน่ะ ที่ยืนเฝ้าอยู่นะครับ ผม ลืมเอาพวกอาวุธปืนไปนะ เราก็เลยแบบไม่กล้าสู้นะครับ ขนาดไม่กล้าสู้นี่แบบ มันยังยิงซะ กว่าจะตีมันตายนี่ก็ เหนื่อยครับ เห็นไหม เหลือเวลาอีกแค่30 นาทีเอง เราก็ไปเลยวัดดวงกับมัน เรามี M16 แบบว่าใกล้จะหมดนะ แล้วก็มีปืนพกอยู่2กระบอกนะครับ คาดว่าน่าจะพอ ฆ่าได้2คนนะ เพราะว่า อีกตัวหนึ่งอ่ะผมมองไม่เห็นว่าถืออาวุธอะไรไง สัตว์ไหนไป สัตว์เราไม่สนครับ ตอนนี้ สนแต่คน มันอยู่ไหนวะ ไปด้านนี้ ยังไง เราจะเข้าไปข้างหลังนะครับ แต่มุมนี้ก็ดีนะ ยิงเลยละกัน นี่นะ นี่นะ โอ้ ดูขนาดเขายิงเราไปนะครับ สองที่อ่ะ ยังลดเยอะเลย ต่อไปก็ คือการกระตกซับ ไม่มีอะไรเลย ปะโถ เอ้า นึกว่ารถ จะลือได้นะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ขอ หาเนื้อสัตว์สักหน่อย ไม่เอา หนัง จิ้งจอกไปดีกว่า เพราะว่า เรายังเล่นไม่ถึง ด่านหิมะไง โอเค แล้วเราก็จะลองไปดู ว่า ตรงรถ10ล้ออ่ะมันจะ ใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่าคือ จุดแรกของนะครับ ปืนเอ็มมันดีอย่างนี้นี่เอง อ๋อ ยิงรัวเลยนะครับ ขอกลับไปเอาของก่อน แล้ว ผมคาดว่าน่าจะ มีต้นไม้เนี่ย1 2 3เนี่ยเลเวล1 2 3เนี่ย มันน่าจะมีของให้เราเก็บแล้วค่อยไปแลกด้วยนะ ที่ผมคิดนะ หรือว่าไม่มีก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้องดูต่อไปนะครับ แล้วถ้าเราเก็บปืนมา เก็บมาทำไมนะครับ เพราะว่า คือเกม อีกเกมหนึ่งอ่ะที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันจะให้อารมณ์ต่างกันกับเกม Last Day on Earth ด้วยนะ เกมไอเนี่ย เกม กิมโซอ่ะ เพราะว่าเกมนั้นนี่เราจะต้องเก็บทุกอย่างเลยนะ จริงๆเราเล่นยากกว่าด้วยนะครับ โอเค มีสวนมาเล็กน้อย วิ่งผิดวิ่งถูกแล้วเรา ลองเอานี่ไปแลกดูนะครับ ว่าแลกอะไรได้ คือ ปืนที่เหลือแบบนิดนึงอ่ะ มันต่างกันกับเกมกิมโซนะครับกิมโซมันมีแต่มีดนะใช้มีดอย่างเดียว ส่วนไอ้เกมเนี้ย ถ้า เหลือน้อยๆอย่างนั้นน่ะ บางทีเราก็ ทิ้งไปเลย นะเพราะว่า มันน้อยเกินอ่ะแล้วเวลาเรายิงอ่ะมันหมด กระสุนน่ะ เราก็ไม่ใช้ต่อนะครับ มันเลยคนละอย่างกันนะ กิมโซนเขาก็มี คริสต์มาสอย่างนี้นะครับ แต่คริสต์มาสของเขาว่าแบบ ไม่ได้ง่ายนะบางทีนี่แบบ ยากอ่ะ แต่ผมก็ไม่รู้นะบางทีบางคนเขาบอกง่ายเพราะว่าผมมีแค่สองมือหรือมีแค่มือเดียวหรือเปล่า โอ้ โอ้ หม้อ มีสัตว์ด้วย แล้วคือเข้าไปยังไง แล้วเราจะแลกของยังไง เฮ้ยยังไงเนี่ย แล้วผมจะเข้ายังไง อ๋อเปิดได้เปิดได้ เออเราก็โง่นะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เอาแล้วไม่มีอะไรให้แลกเหรอ อ๋อ อันนี้แหละ เอา กินไปซะงั้น คือใช้สกอตเทป ป้องกันไม่ให้ ของ ตกแต่ง มี ระดับ แล้วคือ ตกแต่ง ลองกดดู โอ้ ลองดูนะครับ อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ ตึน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 อ๋อ มีให้เราทำท่า ทำทางด้วยนะ อ๋อ มาติด ไอ้นี่ครับ คริสต์มาสนะครับ แล้วก็เราถ่ายรูปได้ โอ้ เราก็จะเอาของมา ตกแต่งนะครับ คาดว่านะ อ๋อ นี่คือคัพเค้ก คือตกแต่งยังไงอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่ เดี๋ยวลองดูดิ อ๋อ อ๋อ ถ้าแต่งเต็มต้นนี่ก็ จะ ดูสวยงามนะครับ เออ เดี๋ยวค่อยมาทำ ว่างๆก่อน เพราะว่า ผมยังมีแบบ เกมที่ต้องเล่นไง โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไงเนี่ย ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ